สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Life Channel ช่องดีมีสาระ เรตติ้งยอดฮิตติดลมตด ก่อนอื่นเลยขอความอนุเคราะห์กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปดีๆ ออกมาให้ได้รับชมกันอย่างต่อเนื่องหน่อยนะครับผม บางคลิปเนื้อหาอาจติดเรทไปหน่อย โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังกันนะครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีบริษัท COMWORK จำกัด ร้าน COMWORK Shop ขายอะไหล่คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ไอทีมากมาย สั่งซื้อสินค้าไอทีได้ที่ตามลิงก์ใต้คำอธิบาย สายเกมสายกราฟิกไม่ควรพลาด หรือโรงงานบริษัทที่ใช้งานระบบเซิร์ฟเวอร์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็เหมาะเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดู เอ ไอ ดูถูกผมนะ <laughs> ดูถูกยังไงมาดูกันนะครับ ผมคุม นิวคาสเซิล นะ ตัวนี้เป็นตัว Data April สองพันยี่สิบสาม นะครับ อ่า เป็นซีซั่นที่สองนะฮะ อ่า นัดชิงลีกครับ โดยการพบกับอาร์เซนอลนะครับ แล้วก็ผมชนะอาร์เซนอลนัดชิงไป สี่ศูนย์ นะฮะ เดี๋ยวมาดูอาร์เซนอลกันก่อนนะครับผม มีซื้อใครบ้างนะ อเล็กเคิร์ตนะฮะซื้อมาทำไมก็ไม่รู้นะ เอาเป็นบอสแมนของ Academy เองนะ แล้วก็ฤดูกาลแรก มิเชล อันโตนิโอ นะฮะ ซื้อมาจากเวสต์แฮมนะ โอ้ อาร์เซนอลไม่ซื้อใคร ไม่เสริมใครเลยนะฮะ โอ้โห รวยด้วยนะครับ รวย แต่ไม่เสริมใครเลยนะฮะ โอ้ แต่ปล่อยไปเยอะเลยนะครับ โอ้โห ปล่อยตัวดีไปนั้นเลย ฟาโบเวล่าเนี่ยฮะ โมฮัมเหม็ด เอเนนี่นะฮะ โอ้โหอีไมล์สมิธโลฟก็ปล่อยไปนะ <laughs> โอ้ ปล่อยไปเยอะแต่ไม่เสริมใครเลยนะฮะ แล้วมาดูตัวหลักนะครับ กาเบรียลเคซุสยังมีอยู่นะครับ กาเบรียลมาติเนลลี่นะฮะ ก็ยังอยู่นะฮะ เอ่อ บุกโยซาก้าก็ยังอยู่นะฮะ กานิสชาก้า เอ่อโทมิยาสึ ก็อยู่หลายตัวนะฮะ ตัวเก่งๆนะฮะ แต่มาดูนัดชิงนะ <laughs> นัดชิงลีกครับนะ ที่ผมคุมนิวคาสเซิลและเจออาร์เซนอลนะฮะ นี่นะครับ ผมชนะไป สี่ศูนย์ นะฮะ ชนะแบบพับสนามบุกเลยนะ <laughs> โอ้โห เอ่อที่บอกว่าอาร์เซนอลดูถูกผมยังไง เอ ไอ ดูถูกผมยังไง ดู สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงกับตัวสำรอง อาร์เซนอลเอาชุดสำรองและก็ดาวดาวรุ่งลงมาสู้กับผมในนัดชิงลีกครับคิดดู โอ้โห นี่นะไล่ตั้งแต่ผู้รักษาประตูนะฮะ แมตต์เทอร์เนอร์เนี่ยที่ทั้งฤดูกาลนี่ลงไปสามเกมนะ ลงไปสามเกมสำรองหนึ่งนะฮะ นี่ครับเสียหกประตูนะฮะ สี่ในหกประตูนะนัดชิงเมื่อกี้นี่แหละครับ โอ้โห ออสตินทัสตี้นะฮะ นี่ทั้งฤดูกาลนะ ลง ลงบอลถ้วยสองเกมนะ โอ้โห นี่นะ จากคุป ไคเวียร์อะไรเนี่ย ก็ ลงไปห้าเกมนะครับ สำรองแปด อ่ะมีตัวเนี้ย ทาเคฮิโร่ โทมิยาสึเนี่ยฮะ ลงไปเยอะหน่อย ยี่สิบสามเกมนะครับ น่าจะเป็นตัวจริงด้วย นี่ครับ ไลอัน อาลี อาเลเบโอสุอะไร <laughs> ผู้ดาวรุ่งสมัยใหม่เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ตามนะ ก็อ่านชื่อไม่ออก ต้องอ่านว่าอะไรบ้างนะฮะ มิเกลอาซิสนะ อาเซียนอาซิสเนี่ยแหละครับ โอ้ ลงไปสองเกมนะ ทั้งฤดูกาล ชาลีปาติโน่นะฮะ ลงไปเกมเดียว เกมนัดชิงนะเนี่ย โอ้ โอ้ ลงเกมแรกในนัดชิงเลยนะ อีธาน อาเอวานเนลี่นะฮะ ก็ลงไปสามเกมนะทั้งฤดูกาล ซาร่า เอ็ดดิน อุรัต เอ็มพัน ก็ลงไปเกมเดียวแล้ว และเกมเดียวที่ลงก็นัดชิงเมื่อกี้เนี่ยครับ โอ้โห มากินย้อนนะ ก็ลงไปนัดเดียวเหมือนกันนั่นนะ <laughs> นัดชิงเมื่อกี้นี่ โอ้โห โอ้อะไรเนี่ย โอ้โห เอ็ดดี้ อ่า เอ็ดเกเตีย ลงไปแปดเกมนี่ลง ลง เยอะนิดหน่อย นิดหน่อย โอ้ สำรองนี่ก็มีที่เปลี่ยนลงมาก็บรูคนอตตันคัฟฟี่นะฮะ ลงไปเกมเดียวทั้งฤดูกาลนะฮะ นี่ จี เค ตัวสำรองก็ไม่ได้เคยลงเลยนะ โอ้ นี่ก็ไม่เคยลงเลยนะทั้งฤดูกาล นี่ก็ไม่เคยลงนะ สำรอง นาธานวอลก็ไม่เคยลงนะฮะ แมตต์สมิธก็ไม่เคยนะ โอ้โห เอาตัวสำรองกับดาวรุ่งลงนัดชิงสู้กับผมคิดดู โคตรดูถูกเลย โอ้ ชนะ สี่ศูนย์ ได้แชมป์ลีกครับ ผมควรจะดีใจหรือควรจะ โมโหดีเนี่ย โอ้โห นี่ผมก็ได้ อ่า หลายตัวมานะ ทั้ง เลโอเนลเมสซี่นะฮะ อ่า โรเบิร์ตสโคกับ ฮุเซมอาลก็ได้มาตั้งแต่ฤดูกาลแรกเลยนะครับ อ่า สโบไรอ่า สโบสไลก็ได้มาเมื่อล่าสุดนี่นะครับ เอามาช่วยทีมนะฮะ แล้วก็ อ่า นิโคลัสเซวอร์นะฮะจาก ไอเลโบซาบวกนะครับได้มาฟรี ก็ชนะไป สี่ศูนย์ ฮะด้วยการถล่มชุดสำรองและดาวรุ่งของอาร์เซนอลไปในนัดชิงโอ้โห โคตรดูถูกกันเลย นี่นะครับ ก็ ก็ดีใจแหละที่ได้แชมป์ลีกครับแม่แต่ก็แหมน่าโมโหที่ เหมือนเหมือนดูถูกดูแคลนกันมากเลย เอ ไอ นี่นะครับก็เป็น เรื่องราวคำๆของ CM ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง นะครับตัวนี้เป็นตัว Data April สองพันยี่สิบสาม นะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับรอบหน้าจะมี คลิปอะไร มาแนะนำมีอีกแน่นอนนะเป็นการแนะนำตัวนักเตะต่างๆนะฮะใน Data ต่างๆทั้งไล่ตั้งแต่ Data Original Version เลยนะจนถึง Data นู่นนี่นั่นจนถึง ล่าสุดตอนนี้ก็ April สองพันยี่สิบสามนะก็กำลังไล่ ไล่เก็บข้อมูลทดลองงานแล้วก็ลงมาแนะนำกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับก็กราบสวัสดีครับผม